ได้เลยเดี๋ยวพี่กัปตันจัดให้นะครับสำหรับน้องม .สี่ ที่กำลังขึ้นม .ห้า แล้วเรียนเคมีนะครับน้องจะเจอทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันครับ อันนี้นะครับจะเป็นหน้าตาหนังสือของม .ห้า เทอมหนึ่งนะครับบอกก่อนนะครับในเนื้อหาของม .ห้า เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างใช้พื้นฐานเคมีของม .สี่ นะครับโดยเฉพาะพื้นฐานเคมีม .สี่ เรื่องโมลและสูตรเคมีครับใช้เยอะมาก บทที่จะเจอเลยนะครับ บทแรกคือบทแก๊สและสมบัติของแก๊สครับทุกคน อันนี้จะเป็น feel แบบคำนวณประยุกต์ขึ้นนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องแก๊สอย่างเดียวนะครับ บทต่อมานะครับจะเป็นอัตราการเกิดปฏิกิริยา อันนี้ก็คือจะเป็นอัตราที่แบบเฮ้ยปฏิกิริยาจะเกิดเร็วจะเกิดช้าคือยังไงบ้าง และเรื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของสมดุลเคมีครับ เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นกึ่งทฤษฎีคำนวณนะครับ พอปฏิกิริยาเข้าสู่สมดุลแล้วปฏิกิริยาจะไปยังไงต่อนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาม .ห้า นะครับเทอมหนึ่งนะครับ เปิดเทอมไปเดี๋ยวน้องเจอแน่นอนนะครับ ซึ่งพี่ขอเตือนไว้นะครับว่าน้องต้องมีพื้นฐานเรื่องโมลนะ รับรองจะทำได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าสงสัยตรงไหนอยากคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวพี่กัปตันมาตอบ หรือถ้าอยากติวเคมีฟรีนะครับ พี่กัปตันมีติวไว้ใน YouTube เยอะมากเลยนะครับ สามารถคลิกติวได้เลย